สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องมีนาพาฟิน ชาแนลนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องเอเปกกันนะคะ ทุกคนรู้หรือเปล่าคะว่าเอเปกมีกี่ประเทศที่เขามาร่วม ลงทุนกันนะคะ เดี๋ยวก็จะมาเล่าให้ฟังค่ะวันนี้ อธิบายแบบย่อๆมาให้ฟัง
เอเปคคืออะไรคะ
นะคะ เอเปกคือความร่วมมือทางเศรษฐกิจ นะคะ ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะคะ แล้วก็ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองห้าสามสอง นะคะ แล้วก็โดยมีเป้าหมายหลักคือการส่งเสริมการเปิดเสรีการค้าเพื่อการลงทุนนะคะ แล้วก็รวมถึง ความร่วมมือด้าน มิติสังคมและ พัฒนา ด้านอื่นๆนะคะ ส่วนต่อไปก็คือ มี คนที่มาเข้าร่วมประชุม เอเปกเนี่ย ยี่สิบเอ็ด ประเทศนะคะ หรือว่า ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจนะคะ ได้แก่ออสเตรเลียค่ะ แล้วก็แคนาดา ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ จีน ฮ่องกง นิวซีแลนด์ บรูไน สหรัฐอเมริกา อินโดนีเซีย สิงคโปร์ มาเล ฟิลิปปินส์ ไทย จีนไทเป ชิลี เม็กซิโก ปาปัวนิวกินี เปรู และรัสเซีย แล้วก็เวียดนามค่ะ
ปีนี้เป็นการประชุมครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
ประชุมเอเปคครั้งที่ยี่สิบเก้า ค่ะ สำหรับ เอเปกนะคะ มีชื่อเต็มว่า สำหรับชื่อเต็มของเอเปกนะคะ ก็คือ Asia Pacific Economic Cooperation นะคะ เป็นหรือเอเปกจะตั้งขึ้น เนื่องจาก ออสเตรเลียเล็งเห็นว่า ภูมิภาคนี้ประกอบไปด้วยประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจ และประเทศที่มีอัตราการเติบโตเศรษฐกิจสูงที่สุดในโลก เป็นตลาดใหญ่และมีศักยภาพในการขยายการค้าและการลงทุนระหว่างกัน
อืมแล้วผู้ก่อตั้งเอเปคคือประเทศอะไรคะ
ก่อตั้งเอเปกก็คือ ประเทศ ออสเตรเลีย ก็เศรษฐกิจ บี ซี จี ประกอบด้วยสี่เป้าหมายก็คือ หนึ่ง การจัดเก็บภัยปัญหาสภาพภูมิอากาศ การปล่อยก๊าซเรือนกระจก สุทธิทำให้เป็นศูนย์ สอง การค้าและการลงทุนที่ยั่งยืน สาม การบริหารจัดการทรัพยากรยั่งยืนและอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพ และ สี่ การลด บริหารจัดการของเสีย ผลประโยชน์ที่ไทยจะได้รับ ในโอกาส เวทีเอเชียแปซิฟิก เอเปกจะเปิดโอกาสให้มีการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ระหว่างสมาชิกเอเปกอื่นๆ ซึ่งสามารถใช้เอเปก ใช้เวทีเอเปก ในการหารือระดับนโยบายและร่วมหาแนวทางการพัฒนาความร่วมมือทางเศรษฐกิจ และการเงินในภูมิภาคและประชาสัมพันธ์ศักยภาพของประเทศ ของเศรษฐกิจไทยต่อนักลงทุนค่ะ ค่ะ ก็ซึ่งคนที่มาประชุมเนี่ยก็จะเป็นของผู้นำแต่ละประเทศมาประชุมกันนะคะ
อืม เป็นผู้นำของแต่ละประเทศทั้ง ยี่สิบเอ็ด ประเทศใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หรือไม่ก็เป็นตัวแทนของแต่ละประเทศส่งมาใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
บางประเทศที่ติดโควิดก็จะอาจจะไม่ได้เข้ามาร่วมประชุมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เช่น ผู้นำกัมพูชาอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าประชุมเสร็จแล้วค่ะ เศรษฐกิจไทยจะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็จะ รุ่งเรืองขึ้น ดีขึ้นค่ะ
อืม แล้วผู้นำของแต่ละประเทศที่มาเขาก็ มาเที่ยวในประเทศไทยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเขาไปเที่ยวที่ไหนบ้างคะ
เยาวราชค่ะ
เอ่อ อย่างเช่นไปเยาวราชใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็จะร้านค้านั้นก็
จะดัง
จะขายดีขึ้นนะคะ
ค่ะ ก็ดังขึ้นนะคะ
คนก็เข้าเยอะขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นร้านอะไรนะ ร้านเป็ดย่างใช่ไหมคะ
ใช่
ที่ผู้นำประเทศ
ไปกินนะคะ
อืม แวะไปเยี่ยมชมนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็จะมีการจัดงาน แล้วก็มีการจุดพลุนะคะ พาผู้นำแต่ละประเทศชมประเทศของเรานะคะ แล้วก็ มีอะไรนะคะ เข้าเฝ้าในหลวง ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม เสร็จแล้ว วันสุดท้ายของการปิดงานของเอเปกก็คือวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วครั้งต่อไปเอเปกนี้จะไปจัดที่ประเทศอะไรคะ
สหรัฐอเมริกาค่ะ
อืม ครั้งต่อไปก็คืออเมริกาจะเป็นเจ้าภาพในการประชุมเอเปกครั้งต่อไปนะคะ
ใช่
เป็นครั้งที่เท่าไหร่นะคะ
ใช่
ครั้งต่อไป
สามสิบค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ แล้วมีนาคิดว่าเอเปกนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีนะคะ
ช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวและการค้าขายค่ะ
ช่วยทำให้ธุรกิจ ดีขึ้น
ทำให้เงินหมุนเวียนในประเทศ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อีกหลาย ๆ อย่างค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็หนูคิดว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่คนที่ชมหนูอยู่ตอนนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ให้ถึงพันผู้ติดตามเร็วๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ